สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน บทเรียนออนไลน์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้คุณครูแก้วจะมาสอน การบวกเลขวิธีเสรีรมย์ด้วยนิ้วมือ เด็กๆพร้อมเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เข้าสู่บทเรียนค่ะ
เอ๊ะแต่เอ๊ะข้าว่าข้ามีวิธีคิดที่ใหม่และดี แต่เป็นความลับนะ
อ๋อ จริงเหรอครับไหนไหนเป็นยังไงอะ
การบวกเลขแบบนี้เรียกว่าการบวกเลขแบบเสรีรมย์ด้วยนิ้วมือจะบวกเลขได้แบบรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ข้าจะถ่ายทอดให้เจ้าเอาไหมล่ะ
เอาครับ
เอาละเริ่มเรียนได้ทำมือตามข้านะ เอา1 2 3 4 5แล้วก็6เจ้าจะเห็นว่ามีนิ้วปลอมที่หลังฝ่ามือ5 นิ้วนะ นับรวมกับที่ชูนิ้วก็เป็น6
ครับ อ๋อเป็นงี้นี่เองอะ
7 8 9และก็10ต่อไปข้าจะทำมือแล้วให้เจ้าตอบว่าเป็นเลขอะไรนะ
4ครับ
ดีถูกต้อง
1ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
ผิดแล้วเจ้าต้องนับนิ้วปลอมรวมเข้าไปด้วยเห็นไหมซึ่งจะได้6นะเจ้าแกละ
โอ้ย
นี่เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9อ๋อ9ครับ
โอ้โหกว่าจะเสร็จนับแบบนี้ช้าไปเจ้าต้องท่องจำให้ได้มามั่วนิ่มนับแบบนี้ไม่ทันชาวบ้านเขาหรอก เจ้าจะต้องฝึกซ้อมให้ได้เร็วกว่านี้
เอาใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
คราวนี้ข้าจะสอนเพลงให้ เจ้าต้องเต้นและร้องตามข้านะ เนื้อเพลงที่หนึ่งการบวกหน้ามือกับหน้ามือ
1 บวก 1ได้2 2บวก2ได้4 3บวก3ได้6 4บวก4ได้8 1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 3บวก3ได้6 4บวก4ได้8
เนื้อเพลงที่สองการบวกเลขหลังมือกับหลังมือ
6บวก6ได้12 7บวก7ได้14 8บวก8ได้16 9บวก9ได้18 6บวก6ได้12 7บวก7ได้14 8บวก8ได้16 9บวก9ได้18
เนื้อเพลงที่สามการบวกหลังมือกับหน้ามือ
6บวก1ได้7 6บวก2ได้8 6บวก3ได้9 6บวก4ได้10 7บวก1ได้8 7บวก2ได้9 7บวก3ได้10 7บวก4ได้11 8บวก1ได้9 8บวก2ได้10 8บวก3ได้11 8บวก4ได้12 9บวก1ได้10 9บวก2ได้11 9บวก3ได้12 9บวก4ได้13 6บวก1ได้7 6บวก2ได้8 6บวก3ได้9 6บวก4ได้10 7บวก1ได้8 7บวก2ได้9 7บวก3ได้10 7บวก4ได้11 8บวก1ได้9 8บวก2ได้10 8บวก3ได้11 8บวก4ได้12 9บวก1ได้10 9บวก2ได้11 9บวก3ได้12 9บวก4ได้13